สวัสดีครับ พบกับจารจ๊อดซอดแจ้งคือเก่านะครับเด้อ มื้อนี้สำหรับคลิปนี้นะครับ สิพามากินนี่ครับ ก้อยครับ ก้อย ซื้อมาจากตลาดครับ บ่ได้เฮ็ดเองนะครับ จั่งใดก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็คอมเมนต์กันหลายๆ เพื่อเป็นกำลังใจให้จารจ๊อดซอดแจ้งนะครับเด้อ ขอบคุณครับ มา แซ่บๆ เหมือนกัน ข้าวนึ่งมาใหม่ๆ เลยครับ ฮ้อนๆ เลย มาครับ แซ่บๆ ใช้ได้ครับ แซ่บอยู่ ครับ
จัดขึ้น น่ะ
มาครับ คำใหญ่ๆ เผ็ด เดี๋ยวรัดคอพ่อ ไปกินกุ้งตัวเองอ่ะ ครับ โอ้ ตายเฮีย เนาะ แซ่บอยู่ กินซอยเด้อ กินบ่เบิด แซ่บอยู่ กินบ่ก้อย แบ่งไปบ่ ค่อยเหนื่อยละ เมียกินซอย เนาะ ครับ สุดท้ายครับ อิ่มเหรอ ครับ
ทุกคน
มา
มันหลุด
มันหลุดเหรอ
มันหลุด
ครับผม อิ่มเรียบร้อยแล้วครับ สำหรับคลิปนี้ จังใดก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็คอมเมนต์กันหลายๆ เพื่อเป็นกำลังใจให้จารจ๊อด ซอดแจ้งนะครับเด้อ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ